สู้ๆ <laughs> สู้ตลอด เป็นกำลังใจให้ เสียงเป็นยังไงบ้าง ชัดใช่ไหมคะ เพราะว่าเอาไมค์เสียบอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้ไม่ได้เสียบไมค์ <laughs> เสียงชัดเนอะ เข้าเครื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ เสียงชัด 2 ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok จะลองดูว่า เอาไมค์เสียบเข้าอีกเครื่องหนึ่งเป็นช่องของ YouTube วันนี้ใครอยากจะถามประเด็นไหนก็ถามมาได้เลยเนาะ เราจะคุยกันในเรื่องของวันนี้เราจะมารับพลังงานจากไพ่ยิปซีกันเนาะ เป็นการดูให้แบบสดๆสำหรับใครที่เข้ามาแล้วใน YouTube เนาะก็รายงานตัวนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะดูเปิดให้แบบสดๆเลย <laughs> เลือกเอาเองนะว่าจะรับพลังงานได้แบบไหน จะมีวันนี้อะมีให้3สำรับแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วรายงานตัวนิดนึง ภาพเสียงชัดเจนเนาะ <laughs> ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้าไง เพราะว่าคือเอาเวลาเลิกดียามดีสะดวกอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้านัดหมายแล้วเกิดเอาเข้าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นมันอาจจะแบบไม่ได้ตามเวลาไงอะมีให้เลือกนะ3กองแล้วกันวันนี้เลือกรับพลังงานแบบสดๆไปเลยนะใบที่1นะคะ2และก็3อ่ะถ้าเลือกได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับไพ่กันสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะใครที่เข้ามาแล้วรายงานตัวนิดนึงนะคะอะไรเอ่ยอ๋อคุณพรพิมลเลือก3ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวถ้า3รอก่อนโอ้โหมีคนเลือก3 2คนแล้ว <laughs> ใจตรงกันปะเนี่ยของคุณพรพิมลก็เลือก3นะอ่ะเดี๋ยวเอากองที่1ก่อนนะใครที่มาดูย้อนหลังสำหรับ YouTube เนอะสามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะมาใบแรกก็ Ace of Wands ใครที่เลือกกองที่1 <laughs> Ten of Pentacles เป็น10เหรียญเนาะใบที่2 Nine of Pentacles การเงินนะเด่นนะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะสุดท้ายนะคะก็ยังเป็น Seven of Cups ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่พลังงานของคนที่เลือกกองที่1นะใครที่เลือกกองที่1ยังไม่มีเนาะ ใน YouTube มีใครเลือกกองที่1ไหมเอ่ย กองที่1วันนี้นะ พลังงานด้านการเงินโดดเด่นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้คิดดีพูดดีทำดีนะ การเงินวันนี้เด่นนะคะ เรื่องการเงินการงานเด่นนะ ใครที่ต้องการจะทำอะไรนะคะ วันนี้นะ การงานลุยได้เลยนะ แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์นะ แต่ว่าคนที่บางคนอ่ะอาจจะไม่ได้หยุดวันเสาร์นะเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานหรือว่าบางทีเนี่ยงานออนไลน์อย่างเงี้ยมันทำได้ทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุดเนาะก็สามารถทำได้นะคะ วันนี้ของพลังงานกองที่1เนาะจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยอ่ะกองที่2ว้าว <laughs> Queen of Pentacles ขึ้นมาเลยอ่ะ มีใครเลือกกอง2ป่ะ ยังไม่มีใช่ป่ะ <laughs> ใครวันนี้นะ กอง2นี่การเงินโอ้โหแบบ หนักแต่ว่ากรรมะขึ้นมาก็คือหมายความว่าก็ทำบุญเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีนะ ต้องบอกก่อนนะว่าบางคนอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะ แต่ว่าถ้าได้โชคได้ลาภแล้วเนี่ยอย่าลืมนะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ แล้วก็พวกครูบาอาจารย์ต่างๆด้วยนะคะ ว้าว Five of Pentacles และสุดท้ายท้ายท้ายสุด จะเป็น โอ้โห Five of Wands วันนี้นะต้องบอกก่อนนะว่าการเงินเด่นนะ แต่ว่าบางทีนะ ใครที่กำลังติดต่อเรื่องของธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนาะให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะ เพราะว่าคำพูดเราบางทีมันอาจจะมีแบบกระทบจิตใจกันบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ วันนี้นะถามว่าพลังงานดีไหมดีค่ะ ก็ระวังเรื่องเดียวเรื่องคำพูดแล้วการเงินมาแบบ เด่นอะถ้าใครจะลงทุนหรือว่าติดต่อธุรกิจค้าขายอะไรกับใครก็แล้วแต่นะคะคำพูดเป็นเรื่องสำคัญนะ พูดดีได้เงินแหละวันนี้ <laughs> พูดดีเราได้เงินนะ ก็ขอให้โชคดีเนาะ อ่ะกองที่3มาลุ้นกันเมื่อกี้ใครเลือกกองที่3อ่ะอ้าว โดดเด่นแรงนะเนี่ย กระเด็นออกมาเนี่ยแสดงว่าแบบแรงมากนะ ส่งใจมานะ โอ้โห ใบแรกก็แบบ เริ่มต้นอะไรอ่ะ อยากเริ่มต้นทำอะไร เป็นธุรกิจเล็กๆก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะ การเริ่มต้นมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ วันนี้ มาถึงก็แบบ มิตรภาพความสัมพันธ์นะดีมากๆ โอ้โห Ten of Pentacles มิตรภาพนะ หรือว่าเพื่อนฝูงนะคะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะ หรือว่าความโชคดีนั่นแหละ คบเพื่อนดี คบเพื่อนดีทำให้เราดี อาจจะได้โชคได้ลาภจากเพื่อนด้วยนะ Two of Wands ได้โชคได้ลาภหรือว่าได้ความคิดอะไรใหม่ๆจากหน้าที่การงานด้วยนะคะก็คือได้เพื่อนดีอ่ะทำให้เราได้ดีแล้วก็อย่าลืมนะว่าอย่าท้อนะคะสำหรับใครที่กำลังท้อแท้ใจอยู่นะตอนนี้อย่าท้อนะคะมีอะไรเนี่ย ปรึกษาเพื่อนได้ <laughs> เพื่อนให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้ความคิดที่ดีๆด้วยเนาะผ่านพ้นไปได้ก็เพราะว่ามีเพื่อนที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากเราดูเป็นภาพรวมแล้วมีใครต้องการจะถามอะไรเป็นการส่วนตัวไหม ถามได้นะคะวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเนาะ หลังจากที่ใน YouTube เนอะเราห่างหายกันไปก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกันแล้วก็ส่วนมากเราก็จะมากันเจอกันตอนเย็นเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ เราก็มารับพลังงานจากไพ่ยิปซีกันนะคะใครที่ต้องการถามอะไรส่วนตัวเนาะ สามารถถามได้เลยเนาะ เสียงประมาณนี้ชัดเจนใช่ไหมคะ ต้องเช็คเสียงเพราะว่าเมื่อวานไมค์ไม่ดัง <laughs> วันนี้ก็เลยต้องเช็คเสียงนิดนึง เมื่อวานไมค์ดับไปซะเฉยๆไม่รู้ถ่านหมดหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่านนะก็ดังเหมือนเดิมใช่ไหม ต้องเช็คเสียงนิดนึง ใน YouTube มีใครต้องการถามอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเราใช้เวลากันสักแป๊บหนึ่งเนาะ ได้ค่ะไปทำงานเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะวันนี้ สำหรับใครที่ จะไปทำงานเนาะ ก็วันนี้ก็ ทำอะไรต่างๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะคะไม่ว่าทำอะไรก็ ขอให้มีความสุขเมื่อเรามีความสุขแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะดี <laughs> ถ้าใจดีทุกอย่างมันก็ดีเนาะก็ขอให้ไปทำงานเนาะ อ่ะสำหรับใน YouTube ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็ขอให้คนที่ได้รับพลังงานเนาะแม้ว่าจะดูย้อนหลังนะคะก็รับพลังงานดีๆไปนะคะแล้วก็ใครที่ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยวางแล้วก็ทิ้งไปนะอย่าไปรับสิ่งที่มันไม่ดีเข้าตัวเรานะคะสิ่งดีๆเราก็รับเอาไว้นะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย